สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ 22 กันยาถึง 21 ตุลาคมนะคะ ก็ ทางช่องเป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ การแบ่งวันที่และองศาจึงไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ และไม่ทราบว่าตัวเองเกิดลัคนาอะไร ดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีอะไรนะคะ ก็เข้าไปได้ที่เพจดูดวงแบบตะวันตก by Annie Holo นะคะ หรือจะถามตรงกล่องคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้เช่นกันนะคะ ก็ต้อง ขอบคุณคนราศีตุลมากๆนะคะ ที่มารอคลิปกันนะคะ พอดีช่วงเดือน 2 เดือนที่แล้วเนี่ยมันไม่ว่างเลยนะคะ เพราะว่ามีการไปเรียนเพิ่มเติม เกี่ยวกับโหราศาสตร์ดวงคู่มานะคะ ก็เลยแบบ อัพไม่ทันจริงๆนะคะ เดือนนี้มาแล้วนะคะสำหรับเดือนเมษายนนะคะ เรามาอัปเดตดวงดาวกันนะคะ ก็ วันที่ 5 นะคะ มีนิวมูนในเรือนที่ 7 เรือนที่ 7 ก็คือเรือนคู่ครองของคุณนั่นเอง ก็คือราศีเมษนะคะ มีนิวมูนอยู่ที่นั่นนะคะ ก็อยากจะบอกว่า ช่วงเนี้ยถ้าเกิดคุณมีปัญหากับหุ้นส่วน หรือว่าไม่มีหุ้นส่วนในการลงทุน หรือคุณอาจจะมีปัญหากับคู่ของคุณเนี่ย มันมีโอกาสที่คุณจะเคลียร์ได้ตกลงกันได้ หรือว่าใครที่จะลงทุนทำอะไรกับหุ้นส่วนอย่างเงี้ย มีโอกาสที่ดีมากๆนะคะ แล้ววันที่ 17 เนี่ย ก็มีดาวพุธในเรือนที่ 7 ดาวพุธเนี่ยหมายถึงความคิดสติปัญญานะคะ เหมือนกับว่าช่วงเนี้ยคุณอาจจะมีความคิดเรื่องการทำธุรกิจ แต่เหมือนกับว่าคุณต้องการ partner หุ้นส่วนนะคะ หรือว่าบางคน มีแฟนอยู่แล้วนะคะ เหมือนกับว่าเราคบกับเขามานานแล้วนะ เราอยากจะ ทำอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ก็คืออาจจะมีการ จดทะเบียนกันแต่งงานกันอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้ววันที่ 18 นะคะ มีฟูลมูนนะคะ ในบ้านของคุณเองนะคะ ราศีตุลนะคะ ก็คือมีการเริ่มต้นใหม่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรักนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ และทีนี้วันที่ 20 ดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เข้าสู่เรือนที่ 7 เข้าสู่ราศีเมษนะคะ ก็มันช่างดีเหลือเกินนะคะ เรือนคู่ครองเนี่ย เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คือคนราศีตุลเนี่ย ลัคนาเนี่ย ก็จะโดนอิทธิพลของดาวเสาร์นะคะ ใครที่มีดาวศุกร์อยู่ในตุลเนี่ย ก็หนักเหมือนกัน เพราะว่าเสาร์สแควร์ศุกร์หมายถึงว่าถ้าเกิดคนคนนั้นไม่ใช่คู่ของเราเนี่ย เราจะต้องมีเหตุ ต้องพลัดพรากจากเขาแน่นอนนะคะ เหมือนกับว่าดาวเสาร์เนี่ยเขามาเคลียร์ ว่าคนคนนี้เป็นคู่ของคุณหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเป็นคู่กันนะคะ ในช่วงที่ดาวเสาร์เข้ามาแบบนี้นะคะ มีโอกาสแต่งงานก็ได้นะคะ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเลิกกันเสมอไปนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคนคนนั้นต้องเป็นคนของคุณ การงานก็เช่นกันนะคะ การงานค่อนข้างหนักหนักมากๆนะคะสำหรับคนตุลกับเมษนะคะ เพราะโดนเสาสแควร์ นะคะ อยากจะบอกว่าถ้าคุณอยู่ในองศาที่2นะคะ ประมาณ 10 องศานะคะ ถึง 19 องศานะคะ ตอนนี้จะเริ่มโดนอิทธิพลแล้วนะคะ ก็คนที่เป็นองศาต้นๆเนี่ยอาจจะโดนมาแล้วจากปีที่แล้วอาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานกันมาแล้วนะคะ เป็นลักษณะแบบนั้น โอเคเรามาดูไพ่กันนะคะ ไพ่ก็คือไพ่ตรงกลางนะคะไพ่ราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์ก็เป็นราศีธาตุไฟนะคะ ก็คือ เป็นคนที่มุ่งมั่น เป็นคนที่มีอีโก้สูง มีความเป็นผู้นำนะคะ คือคนตุลเนี่ยเป็นคนที่อะไรก็ได้ ยอมทุกอย่าง ยอมชอมนะคะ ถึงได้เป็นเรือนตรงข้ามของคนราศีเมษ คือมันเป็นอะไรที่ตรงข้ามกันนะคะ แต่ว่าเดือนเนี้ย เดือนเมษายนเนี้ย อยากให้คุณเป็นเหมือนกับคนสิงห์เนี่ยแหละค่ะ อย่างหน้าไพ่เลยนะคะ เป็นคนที่ตัดสินใจ กล้าที่จะตัดสินใจปกป้องตัวเองนะคะ เป็นคนผู้หญิงคนนี้เป็นคนฉลาดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ อยากให้คุณเป็นเหมือนเขา แล้วไพ่ด้านบนนะคะ คือไพ่ The Temperance นะคะ ลักษณะของ ชาวราศีธนูนะคะ ก็คือไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลง ไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะคะ คนบางคนเนี่ยก็คืออย่างที่บอก จะมีการเริ่มต้นกิจการ การงานใหม่ๆได้นะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ Queen of Wands นะคะ และทีนี้บางคนก็อย่างที่บอกว่าจะมีการแต่งงานได้ด้วยในช่วงที่ดาวทำมุมแบบนี้นะคะ The Justice มาบอกว่าบางทีคุณอาจจะมีการจดทะเบียน หรือ การทำสัญญาเกี่ยวกับธุรกิจค้าขายนะคะ ลักษณะแบบนั้น ถ้าเกิดคุณดีลกับคู่แข่งที่มันแบบว่า ชอบให้ร้ายคุณ ใส่ร้ายคุณตลอดนะคะ ก็ไม่เป็นไร ให้คุณเอาใจดีสู้เสือนะคะ ก็คืออย่าไปตอบโต้เขาในเรื่องลักษณะของการงานนะคะ เดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเองนะคะ คนที่ทำร้ายคุณมาตลอดในเรื่องของธุรกิจเนี่ย เดี๋ยวมันถึง timing ของเขานะคะ มันก็จะ ผ่านไปเองนะคะ มันเป็นช่วงเวลาของดวงดาวนั่นเองนะคะ แต่ว่าจะมีลักษณะของคนธาตุน้ำเนี่ย ข่าวดีสำหรับคนที่รอเรื่องการงานอยู่นะคะ ไพ่ Page of Cup เนี่ยก็คือหมายความว่าถ้าเกิดคุณรอข่าวอะไรอยู่เนี่ย คุณจะได้รับข่าวดีแน่นอนนะคะ มีถึง2ใบเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ Knight of Cup กับ Page of Cup นะคะ ก็คือข่าวดีนะคะที่ยื่นมานะคะ เป็นถ้วยนะคะ ทั้ง2อัน อาจจะเข้ามาแบบปุบปับนะคะ บางคนเนี่ยเหมือนกับว่า โดนอิทธิพลของดาวเสาร์เข้าไปเนี่ย เหมือนกับว่า ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว ฉันอยากไปทั้งเรื่องความรักความสัมพันธ์ทั้งเรื่องการงาน โดยเฉพาะเรื่องการงานนะคะ อยากจะบอกว่ามันหนักจริงๆนะคะ ช่วงปีที่ผ่านมา แล้วก็คือองศาต้นๆเนี่ยโดนแล้วนะคะ ลักษณะอย่างนั้น แล้วทีนี้ก็ไพ่10ดาบ ไพ่10ดาบอะถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า ไม่รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวหรือไม่ค่อยดีนะคะ ให้คุณไปตรวจสุขภาพซะนะคะ ก็ไพ่10ดาบหมายถึงอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะ เดือนเมษายนนี้เป็นเดือนที่คนเดินทางเยอะนะคะ ถ้าเกิดคุณมีเกณฑ์ต้องเดินทางไปไหนอยากให้คุณระวังมากๆนะคะ เพราะว่าคุณระวังตัวแล้วบางทีคนอื่นเขาไม่ได้ระวังกับคุณนะคะ อยากจะเตือนคุณ ให้คุณเนี่ย รอบคอบนิดนึงมีสตินะคะ เวลาอยู่บนท้องถนนนะคะ และทีนี้ไพ่ Queen of Swords ก็คือเหมือนกับว่าคุณกำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ บางคนตัดสินใจออกจากงาน บางคนตัดสินใจทำธุรกิจนะคะ ก็อยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดี ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ เพราะไพ่ Ace of Pentacles บางคนนะคะที่รอเงินอยู่ มีโอกาสที่คุณจะได้เงินแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะมีดาวหลายดวงที่อยู่ในเรือน partner หุ้นส่วน ถ้าเกิดไม่ได้เดือนนี้เดือนหน้าได้แน่นอนนะคะ เมษาพฤษภานะคะ 2 เดือนนี้ แล้วก็มีไพ่ High Priestess นะคะ The High Priestess หมายถึงผู้หญิงที่เขาเรียกว่ามี สัญชาตญาณนะคะ ก็คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้คุณใช้สัญชาตญาณของคุณในการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความรัก การงานการเงินนะคะ ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเอง ไม่มีใครรู้เรื่องราวธุรกิจได้ดีกว่าตัวคุณนะคะ ถ้าเกิดคุณอยู่ในธุรกิจที่มันไม่ดี มันถึงเวลาแล้วไหมที่คุณจะต้อง พอเถอะเราไปทำอันใหม่ดีกว่า ลักษณะแบบนี้นะคะ หรืองานที่มันไม่ตอบโจทย์เลยทำมาต้องหลายปีแล้ว เหมือนว่า ฉันไม่ค่อยมีความสุขอ่ะ ฉันไม่อยากตื่นขึ้นมาทำมันทุกวัน นะคะ คุณไปหางานที่มันเป็นความสามารถของคุณดีกว่านะคะ และทีนี้ก็คือไพ่แห่งการคิดตรึกตรองนะคะ ไพ่สี่ดาบ คือช่วงนี้คุณก็คิดเยอะอยู่นะคะ ว่าจะเอายังไงกับชีวิตดีนะคะ เพราะปัญหาที่ถาโถมเข้ามานะคะ ในเรื่องการงานนะคะ แต่ละทีนี้มันจะมีคนเนี่ยมายื่น offer ให้คุณนะคะ ยื่นถ้วยให้คุณอ่ะ อยากให้คุณเนี่ย หันไปมองเขาสักนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นธุรกิจที่คุณไม่มีความชำนาญนะคะ ไม่เป็นไรเราศึกษากันได้นะคะ เราไปศึกษาดู ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ หาทำอย่างอื่น แต่ว่า บางทีเนี่ย เราคิดว่ามันเป็นเรื่องยากนะคะ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่คิดก็ได้นะคะ ก็อยากให้คุณลองไปดูนะคะ คือคลิปนี้เป็นคลิปของการงาน นะคะ แต่ช่วงต้นอ่านเรื่องความรักต้องขอโทษด้วยนะคะ มันลืมตัวนะคะ เพราะว่าอัดคลิปความรักมา2 เดือนติดเลย ไม่ได้อัดคลิปเรื่องทั่วไปเลยนะคะ แต่ว่าเรื่องของการงานคุณจะดีขึ้นนะคะ บางคนได้ไปทำงานต่างประเทศนะคะ มีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปนะคะ เหมือนกับว่า ต้องไปจากตรงนี้ต้องไปอยู่ที่อื่นนะคะ อะไรลักษณะแบบนี้ มันเป็นงานที่คุณเหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้อยากไปนะคะ ลักษณะแบบนั้น ไม่ใช่ว่าทุกคนอยากจะไปทำงานต่างประเทศนะคะ บางคนก็ไม่ได้อยากไป บางคนห่วงคุณพ่อคุณแม่นะคะ ลักษณะแบบนั้นนะคะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะสำหรับการกดติดตามนะคะ และคอมเมนต์ให้กำลังใจ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวข้อมูลการติดต่ออยู่ด้านล่างนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ